ชาวเม็กซิกันกว่า 50 คน ซึ่งส่วนใหญ่เคยร่วมฝึกสมาธิทางออนไลน์ผ่านระบบ Zoom เป็นประจำ ได้เดินทางมาร่วมกันปฏิบัติธรรม 3 วัน 2 คืน ณ ฮาดินเซน เมืองเตโปสแลน เพื่อหลีกหนีความวุ่นวายในเมืองใหญ่ และมาสัมผัสความสงบภายใน ผ่านการนั่งสมาธิ เดินจงกรม และฟังธรรมบรรยายธรรม ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่น เป็นกันเอง ซึ่งมีทีมงานอาสาสมัครชาวท้องถิ่น คอยอำนวยความสะดวก จัดสรรพื้นที่และแนะนำดูแลผู้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างใกล้ชิด โดยทุกท่านได้ร่วมกิจกรรม ด้วยการยืดเส้น ออกกำลังกายในตอนเช้า ก่อนที่จะได้รับฟังธรรมะ ที่เน้นการพัฒนาประสบการณ์นั่งสมาธิ รวมทั้งหลักการนั่งสมาธิเบื้องต้น ทั้งยังได้ร่วมกันนั่งสมาธิด้วยหลักการสติสบาย และการรักษาใจนอกรอบ นำโดยพระมหาไสว สุวรรณภาโส ด็อกเตอร์ พระพัฒนศักดิ์ สุภวัฒโน และพระเอกภพ ติกขวีโร นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมยังได้แบ่งกลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และถามตอบถึงปัญหา และอุปสรรคที่พบระหว่างฝึกสมาธิ ทั้งเรื่องของจิตใจฟุ้งซ่าน และเทคนิคการรักษาสติในชีวิตประจำวัน ทำให้แต่ละคนได้ข้อคิดใหม่ๆ ในการดูแลสุขภาพใจอย่างยั่งยืน ขณะเดียวกันเสียงตอบรับจากหลายคนสะท้อนชัดว่า เพียงไม่กี่นาทีของการฝึก ก็รู้สึกถึงความสงบและความสุขที่เติมเต็มในใจ และก่อนจบโครงการทุกท่านต่างกล่าวขอบคุณอาสาสมัครชาวเม็กซิกัน ที่ช่วยดูแลอำนวยความสะดวก จนงานดำเนินไปอย่างราบรื่น หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เมื่อใจสงบ โลกภายนอกก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีตามมา และย้ำว่า สันติภาพไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม แค่หลับตาและวางใจที่ศูนย์กลางกาย